สวัสดีครับวิดีโอนี้เป็นส่วนหนึ่งของการอบรมนะครับที่เราใช้ในการอบรม ในการบันทึก ltax online นะครับ โจทย์มีอยู่ว่านะครับนายทดลองนำคุณทดสอบนะครับบ้านเลขที่หนึ่งหมู่หนึ่งตำบลเมืองเก่าพัฒนาอำเภอเวียงเก่าจังหวัดขอนแก่นอันนี้เป็นที่อยู่ของเขานะครับที่เราทราบมา มีที่ดินอยู่ หนึ่งแปลงนะครับรหัสตามที่เราไปสำรวจมาก็คือ ศูนย์ หนึ่ง เอ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ โฉนดนะครับ เป็นโฉนดที่ดิน ก็เลขที่โฉนดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับหน้าสำรวจสอง ห้า สอง เลขที่ดินที่สิบนะครับจำนวนเนื้อที่สิบสองไร่ ราคาประเมินที่ธนารักษ์กำหนดให้ก็คือสี่ร้อยบาทนะครับใช้เป็นการปลูกข้าว อันนี้คือเคสเกษตรกรรมนะครับผมจะพาท่านบันทึกยังไงนะครับ ส่วนท่านไหนที่มาอบรมกับเรานะครับท่านก็จะได้ส่วนหนึ่งไปก็คือ หลังจากที่ท่านมาอบรมนะครับท่านจะได้แผนที่แบบนี้กลับไปด้วยท่านสามารถไปตรวจสอบได้ว่าแปลงนี้เป็นเกษตรหรือไม่เกษตรด้วยนะครับอันนี้คือกรณีที่ท่านมาอบรมกับเราสามารถเชื่อม ltax online กับ ภาพถ่ายดาวเทียมและเป็นมีแผนที่กลับไปด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอ อธิบายวิธีการ บันทึกก่อนนะครับ เริ่มต้นนะครับเราไปที่ ltax online ของเราก่อน นะครับแล้วก็ไปที่ทะเบียนทรัพย์สิน ข้อมูลทรัพย์สินนะครับ แรกนะครับทะเบียนทรัพย์สิน ข้อมูลทรัพย์สินนะครับ เราเลือกเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราต้อง ค้นหาชื่อก่อนนะครับว่าทดลองนี้มีในระบบหรือยัง เราค้นหาทดลองนะครับแล้วกดค้นหา นะครับ เมื่อเราตรวจสอบชื่อนายทดลองก่อนนะครับว่านายทดลองนี้มีอยู่ในระบบหรือยัง ถ้าไม่มีนะครับเราก็จะเพิ่มข้อมูลต่อไปโดยการคลิกเพิ่มเจ้าของทรัพย์สินนะครับ เราก็เลือกเพิ่มเจ้าของทรัพย์สินก่อน นะครับเริ่มต้นจากประเภทบุคคลนะครับเป็นบุคคลธรรมดา แล้วก็นายนะครับชื่อทดลอง นะครับ ทดสอบนะครับ แล้วก็บ้านเลขที่นะครับหมู่หนึ่งนะบ้านเลขที่หนึ่งหมู่หนึ่งนะครับ ตำบลอำเภอจังหวัดท่านใส่ให้ถูกต้องตามที่ที่อยู่ของเขา เสร็จแล้วอย่าลืมนะครับเลือกตรงที่ว่าที่อยู่เหมือนบัตรประชาชนด้วย เลือกก่อนนะครับเสร็จแล้วกดบันทึก เราได้ชื่อเจ้าของที่ดินมาแล้วเจ้าของทรัพย์สินมาแล้วนะครับทีนี้ท่านสังเกตด้านหลังนะครับจะมีอยู่ปุ่มทั้งหมดอยู่สี่ปุ่มด้วยกัน เราจะเลือกปุ่มที่เป็นลักษณะสีส้มคือการแก้ไข เราเลือกปุ่มสีส้ม เสร็จแล้วนะครับสิ่งที่เราต้องเพิ่มอันดับแรกก็คือเพิ่มแปลงดินใหม่ เพราะว่าอันนี้เป็นการบันทึกทรัพย์สินใหม่เข้าไปเราเพิ่มแปลงดินใหม่ ตามที่เราไปสำรวจมานะครับก็คือ ศูนย์ หนึ่ง เอ นะครับ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง อันนี้คือรหัสแปลงที่เราไปสำรวจมานะครับ เสร็จแล้วนะครับก็เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนด เลขที่เอกสารสิทธิ์หนึ่ง สอง สาม สี่ ส่วนที่เราได้ข้อมูลมานะครับหน้าสำรวจสองห้าสอง เลขที่ดินที่สิบ เมื่อเราได้ข้อมูลตามที่เราสำรวจมาแล้วเราก็ใส่ครบนะครับ ตรงนี้ก่อนนะครับก็คือรหัสแปลงนะครับรหัสแปลงที่ดิน สิ่งแรกที่เราต้องใส่ถ้าเรามีแผนที่ ltax จี ไอ เอส แล้วนะครับประเภทเอกสารสิทธิ์นะครับเลขที่เอกสารสิทธิ์ เลขที่ที่ดินนะครับหน้าสำรวจ เสร็จแล้วนะครับเราก็มาใส่เนื้อที่เข้าไป แล้วก็ตำบล ด้วยนะครับอย่าลืมตำบลนะครับว่าตั้งอยู่ตำบลไหน เราใส่ครับตำบลที่ตั้งของที่ดิน เนื้อที่สิบสองไร่นะครับราคาประเมินสี่ร้อยบาท ผมจะทวนให้ท่านอีกรอบหนึ่งนะครับก็คือรหัสแปลง ถ้ามีใน ltax จี ไอ เอส แล้วนะครับประเภทเอกสารสิทธิ์นะครับว่าเป็นโฉนดหรือเป็นประเภทที่ดินประเภทใดนะครับเลขที่เอกสารสิทธิ์ เลขที่ที่ดิน ตามที่ข้อมูลที่เรามีนะครับหน้าสำรวจ จำนวนเนื้อที่ ไร่งานวา นะครับราคาประเมิน ตำบลที่ตั้งของที่ดิน ท่านใส่ครบตามที่ผมวงกลมสีแดงไว้ก่อนนะแล้วค่อยจะไปเพิ่มการใช้ประโยชน์ของที่ดิน แปลงนี้มีการใช้ประโยชน์อยู่แค่อย่างเดียวนะครับก็คือการใช้ประโยชน์ที่เป็นลักษณะของเกษตร เราจะเลือกเพิ่มการใช้ประโยชน์อยู่ตรงนี้ครับ เพิ่มการใช้ประโยชน์ เราก็เลือกเลยนะครับว่าเป็นเกษตรกรรม ใช้เอง ปลูกอะไรตามที่เราไปสำรวจมานะครับดังนั้นเคสนี้เป็นเกษตรกรรมผมก็เพิ่มการใช้ประโยชน์ตามนี้นะครับ เกษตรกรรมเนื้อที่ที่ใช้ถูกต้องหรือไม่ใช้เองปลูกข้าว นะครับแล้วก็กดตกลงไป บันทึกไปนะครับแล้วก็บันกดบันทึกไป เคสเกษตรกรรมนะครับก็จะจบไปเรียบร้อยแล้วนะครับตามนี้เราก็จะเห็นภาพแล้วนะว่าเป็นแปลงนี้เป็นเกษตรกรรม ส่วนถ้าท่านไหนที่ต้องการดูข้อมูลด้านแปลงที่ดินนะครับเราจะมีแผนที่ให้ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราต้องการเห็นแปลงนี้นะครับเราถ้าใครที่มาอบรมกับเราแล้วก็คลิกคำว่าดูแปลงแล้วก็คลิกตรงนี้นะครับแผนที่ก็จะไปค้นหาตำแหน่งแปลงให้แบบนี้นะครับอันนี้คือสำหรับคนที่มาอบรมกับเราแล้วนะครับท่านจะได้แผนที่แบบนี้กลับไป แล้วก็สามารถตรวจสอบการใช้ประโยชน์ของแปลงที่ดินได้ด้วยตัวท่านเอง ดังนั้นนะครับคนไหนที่มาอบรมกับเราก็จะได้เพิ่มตัวนี้เข้าไป แล้วก็ท่านที่เป็นลูกค้าของเรานะครับ ท่านอยากได้ตัวนี้ก็ทักมานะครับ ตามเบอร์ที่ผมเคยให้ไว้ ท่านก็จะได้แผนที่ไปดูใน ltax online ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขออธิบายเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเคสเกษตรกรรม วันนี้ขอขอบคุณครับ